สี่ หก จะเอาอันไหนดีทุกคน นี่ดีไหม กล้วยแดง อันนี้กล้วยที่เขาทำอาหารกัน นะคะ แข็ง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  กล้วย กล้วยกล้วย เรื่องกล้วยกล้วย อันนี้ก็ กล้วยน้ำว้าของ ย่านะคะ กันมา อืม เอา มันก็จะลูกเล็กๆหน่อยนะทุกคน ทุกคนดู ลูก ตะเปาะตะแปะ แต่ นี่ทุกคนเป็นไง อือฮึ เรื่องกล้วยกล้วยเราก็มา
เอาพริกเยอะป่ะ
เรื่องกล้วยกล้วย เอาเผ็ดอะ
พริกครึ่งนึงเลยเนาะ
ปั่นหมดนั่นก็ได้ที่วะ
หมดเลยแล้วแล้วปรุงทีเดียว
อืม ใช่ เธอเอาทำอันใหญ่ๆหน่อย นี่กล้วย
แดงยังไม่สุก
เรื่องกล้วยกล้วยนะคะ สุกแล้วมันถึงแดงเหรอ
อืมยัง
อ่ะ
ยังไม่สุกเธอก็หา
นี่ กล้วยเต็มเลย อ่ากล้วยเคนยาค่ะ